สวัสดีค่ะ พบกับข่าวการศึกษาประจำวันพุธที่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า คุณผู้ชมอยู่กับดิฉันดารณีโตรื่นค่ะ คุณผู้ชมคะสำหรับเช้าวันนี้นะคะ เราจะเริ่มต้นกันที่วิทยาลัยเทคนิคนิคมอุตสาหกรรมระยองค่ะ จับมือกับหน่วยงานการศึกษาจังหวัดระยอง ลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือ ชวนน้องๆมาเรียนสายอาชีพ มีรายได้ระหว่างเรียน นายกิติพงศ์อุตมะเวทิน ผู้อำนวยการวิทยาลัยเทคนิคนิคมอุตสาหกรรมระยองได้เปิดเผยว่า วิทยาลัยลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือกับศึกษาธิการจังหวัดระยอง สำนักงานคณะกรรมการส่งเสริมสวัสดิการและสวัสดิภาพครู และบุคลากรทางการศึกษาจังหวัดระยอง สถานคุ้มครองสวัสดิภาพเด็กระยองและภาคีเครือข่าย ในการสร้างเครือข่ายการศึกษาอาชีวะ เพื่อการประกอบอาชีพสนับสนุนส่งเสริมการพัฒนาการศึกษาและความร่วมมือในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน ดึงเด็กนอกระบบการศึกษาเข้าสู่ระบบด้วยการสร้างอาชีพ ส่งเสริมให้มีอาชีพ มีงานทำ มีรายได้ระหว่างเรียน โดยภายในงานจัดแสดงนิทรรศการอาชีพต่างๆของแต่ละสาขาวิชาที่เกิดจากการจัดการเรียนการสอนแบบล็อกคอร์สรายวิชา ซึ่งได้รับความสนใจจากนักเรียนและผู้ชมที่เข้าร่วมงานค่ะ ทางด้านผู้อำนวยการวิทยาลัยได้กล่าวเพิ่มเติมว่า วิทยาลัยเทคนิคนิคมอุตสาหกรรมระยอง ได้ประชาสัมพันธ์ให้กับนักเรียน ผู้ปกครอง และผู้ร่วมเยี่ยมชมงานที่สนใจ เข้าเรียนต่อและช่วยส่งเสริมสนับสนุนการเรียนสายอาชีพ ที่วิทยาลัยเทคนิคนิคมอุตสาหกรรมระยองค่ะ ซึ่งวิทยาลัยได้มีเป้าหมายในการพัฒนาผู้เรียนและกำลังคน สู่สถานประกอบการในนิคมอุตสาหกรรมทั้ง ห้า แห่งในจังหวัดระยองและมุ่งเน้นให้นักเรียนนักศึกษามีรายได้ระหว่างเรียน ตามโครงการเด็กหนีเรียนครูหนีสอนไปประกอบอาชีพค่ะ นอกจากนี้นะคะ ผู้เรียนยังสามารถต่อยอดการศึกษาโดยความร่วมมือจากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยี ราชมงคลล้านนา มหาวิทยาลัยรามคำแหง มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลตะวันออกค่ะ